สวัสดีวัยรุ่นไทยสายเสี่ยงดวงทุกท่านครับ วันนี้ก็พบกับทิศเม่นพบแฟนเกมเช่นเคยครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Ultimate Champion นะครับ ก็ตอนนี้เดินทางมาสู่week ที่ 8 แล้วนะครับผมก็เกมเปิดมาได้น่าจะเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ถือว่าคนเล่นเริ่มเยอะขึ้นมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ล่าสุดนะครับก็จับมือกับทางไอ้ปืนใหญ่ Arsenal นะครับผมก็ออกแพ็กมามากมายนะครับ ตอนนี้ ที่ออกมาตอนนี้เบื้องต้นจะมี basic pack นะครับ อันนี้ออกมาตอนตี 1ครับทิศเม่นกดไม่ทันครับ คือนอนไปแล้วนะครับ แล้วแพ็กออกมานะครับ ก็เป็นการ์ด common สีขาวธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีแพ็ก Arsenal แพ็ก jumbo pack นะครับ อันนี้ก็จะมีสุ่มการ์ดม่วงนะครับ ของทีม Arsenal นะครับเห็นไหมครับการ์ดม่วงแล้วก็การ์ดขาว3ใบนะครับ อย่างละใบนะครับ อันนี้ก็หลายคนก็เกลือครับ หลายคนก็โชคดีนะครับ ผมเห็นเปิดแพ็กเดียวได้ม่วง3ใบก็มีนะครับ เป็นทีม Arsenal เนาะ แล้วก็ไฮไลท์อยู่ที่ Gold Pack ของ Arsenal นะครับ ก็เห็นผมเคยเห็นโอดิงการ์ดนะ คนได้อยู่การ์ด mythic สีส้มนะครับ แล้วก็การ์ดดำมีออก รู้สึกจะเห็นอยู่ใบ2ใบนะครับ ออกการ์ดดำนะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าตัวไหนเนาะ ก็เป็นว่า สำหรับ Ultimate Champion เนี่ยก็ตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าคว้าลิขสิทธิ์ทีมต่างๆให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ในพรีเมียร์ลีกก็มี Arsenal ทีมแรกนะครับผม แล้วก็ในลีกวันแชมเปี้ยนชิพก็ขยายขึ้นนะครับ ที่เซอร์ไพรส์ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นลีกโรมาเนียลีกหลักนะครับลีกสูงสุดของประเทศโรมาเนียคือ คว้าลิขสิทธิ์คือเหมาทั้งลีกเลยนะครับ วันนี้ทิศเม่นจะมาทำอะไรนะครับ ก็ ช่วงนี้กิจกรรมการเปิดแพ็กยังไม่มีออกมาขายนะครับ ก็จะมีคิดว่าน่าจะมีราวๆวันพฤหัสนะครับ ก็จะออกแพ็ก ตามที่เดฟประกาศก็คือแพ็ก 99.99 เหรียญนะครับ ประมาณ 3,500 บาทเนี่ยแหละครับ ก็เดี๋ยววันพฤหัสเอามารอดูกันนะครับ ก็ทิศเม่นก็ได้เตรียม เหรียญแชมป์ไว้แล้วนะครับ นี่ครับ ขาดอยู่ประมาณ ตอนนี้มันจะตกอยู่ที่ 90 เหรียญนะครับ ทิศเม่นขาดอีกประมาณ 10 เหรียญครับ ตีไป 10 เหรียญนะครับ ขาดอยู่ 10 เหรียญก็แป๊บเดียวครับ ก็อาจจะต้องซื้อนักเตะในตลาดนะครับ <laughs> มาตั้งขายนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังเติมเหรียญแชมป์เข้าไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูก่อนนะฮะว่าวันนี้ทิศเม่นจะพาทำอะไรเนาะวันนี้ก็จะพามาดูนักเตะ Arsenal ในตลาดนะครับ ว่าหลังจากที่เขาเปิดแพ็กกันไปแล้วเนี่ยมีใครตั้งขายมั่งนะครับ ก็จะไม่ได้ครบนะครับ เพราะตอนเนี้ย ถ้าเราไม่พิมพ์ชื่อค้นหาโดยเฉพาะเราจะส่องนักเตะไม่ได้นะครับ ก็ได้แต่มาดูในตลาดนะครับว่ามีใครบ้างเนาะ Arsenal โอเค ได้ยังครับ อ้าวไม่ขึ้น Arsenal นี่โอเคค้นหาแล้ว เดี๋ยว EP ถัดไปนะครับเดี๋ยวทิศเม่นจะ เปิดแพ็คให้ดูนะครับแพ็คนี้เรามาดูก่อนว่านักเตะ Arsenal ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็นี่นะครับก็จะมี ขายกันอยู่ที่โหต่ำสุดอยู่ที่900เหรียญนะครับ ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวสำรองนะครับ โลคองกานี่ครับแล้วก็เซอร์ดิกโซเรสนี่ครับ อ่านผิดยังไงก็ขออภัยนะครับนี่โฮดิ้งครับ โอ้โหโซเรสนี่เปิดกันได้กันหลายคนเลยนะครับ เทนี่นะครับแต่ไม่ค่อยดีนะครับนี่เบเลโน่นะครับประตูสำรองนะครับ นิโคลัสเปเป้นะครับค่าตัวแพงนะครับของจริงนะครับอันนี้ก็ราคาการ์ดอยู่ที่ 1,500 นะครับไม่ค่อยได้ลงนะครับ ตาวาเลสนะครับอันนี้ก็การ์ดชุดแรกจะเป็นการ์ดที่ไม่ค่อยได้ลงนะครับ ก็ราคาจะถูกหน่อยนะครับเราก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ อาทิตย์นี้จะมีคนขายน้อยนะครับเพราะว่า Arsenal เตะ week 7นะครับเพราะฉะนั้น เกมเนี่ยคือถ้าเราจะเอานักเตะลงเนี่ยเราจะตั้งการ์ดขายไว้ไม่ได้นะครับ หรือไม่ใช่ว่าเราส่งลงไปแล้วเนี่ยไม่เหมือนโซแลนะครับโซแลเนี่ยเราส่งทีมเสร็จใช่ไหมฮะ ถ้าทีมเตะกันอยู่อย่างเงี้ย เราเอาการ์ดออกมาขายได้เลยแต่เนี่ยคือต้องให้ลีกจบให้เสร็จสิ้นเลยจนขึ้น week ใหม่อย่างเงี้ยครับ ถึงจะตั้งการ์ดขายได้นะครับหมายถึงว่าสมมติ week 7เนี่ยผมส่งนักเตะผมลง ใน week นั้นน่ะทั้ง week อ่ะจนกว่าจะได้รางวัล week อ่ะผมจะไม่สามารถขายนักเตะที่อยู่ ในแผนทำทีมได้เลยครับต้องรอมันจบ week ก่อนแล้วถึงจะตั้งขายได้นะครับ เพราะฉะนั้น การ์ดที่แพงๆเนี่ยอาจจะไม่มีในตลาดนะครับอันนี้นะครับโทมิยาสึนะครับ ตัวหลักนะครับแต่ว่าช่วงนี้ Arsenal แพ้2นัดติดแล้วครับ แต้มไม่ดีนะฮะช่วงนี้ ล่าสุดเมื่อวานเมื่อคืนนี้ฮะโดนนิวคาสเซิลอีก2ลูกครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูคะแนนเพื่อนๆที่เขาส่งจัดทีม full Arsenal กันนะครับว่า week นี้จะเป็นยังไงเนาะนี่เริ่มมีเขียวๆแล้วครับ กาเบรียลมากาเลสเนี่ยถูกไหมเนาะ ผมไม่ค่อยคุ้นนักเตะ Arsenal นะครับ พาร์ตี้นี่ครับปาเต้นะครับย้ายมาจากแอตมาดริด ไม่ได้ลงนะครับช่วงนี้ไม่ได้ลง นี่ครับดาวรุ่งครับสมิธโล 3,500 บาทนะครับนี่แกนิชชาก้านะครับ 3,734 เหรียญแชมป์นะครับตอนนี้1เหรียญแชมป์เท่ากับ1บาทแล้วนะครับตีง่ายๆครับ นี่การ์ดทองมาแล้วนะครับ การ์ด mythic นะครับโซเรสนะครับสมิธโลเปเป้ก็แต่เป็นการ์ดซ้ำๆครับเพราะว่าคนเปิดกันได้เยอะนะฮะ เปิดตัวซ้ำๆได้เยอะ บางตัวเนี่ยเราจะเห็นจากแรกๆที่ขายถูกจะมาโผล่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาตลาดมันยังไม่มีคนกำหนดราคากลางขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นใครพอใจขายก็ขายราคานี้ แล้วก็ใครพอใจซื้อก็ราคาไหนก็ราคานั้นนะครับ อย่างเปเป้นะครับ มีทุกหน้าที่เปิดเลยครับสมิธโลไงฮะ ก็พยายามซื้อที่ถูกที่สุดนี่ครับ อ๋อ เรามี key man มาอีกคนครับ ลากาเซตครับ กองหน้า Arsenal ครับ การ์ด mythic นะครับ ขายอยู่ที่ 5,900 ผมว่าราคาดีนะ นี่มาแล้วครับ ตัวหลักของทีมครับ มาตินโอเดการ์ดครับ 6,500 เหรียญ เรายังไม่เจอ แรมเดลนะครับ 8,900 มาแล้วครับประตู นี่เบนไวท์ ตัวนี้เขาเปิดได้เยอะนะครับ อันนี้ราคาโอเวอร์นะครับ เอ็นเคนเทียนี่ครับ ซาก้ามาแล้วครับ นี่ครับ ดาวรุ่งครับ ในชุดนี้น่ะ ซาก้าน่าจับตามองที่สุดครับ นี่ก็ตั้งไว้ 10,000 เหรียญนะครับ โห แพงมากครับ โอเดนการ์ด เอ็นเคนเทีย การ์ดส้มครับ เปเป้ การ์ดส้ม ซาก้านี่ครับ โอ้โห 40,000 นะครับ การ์ด mythic ตั้งราคาไว้นะครับ โหดมากครับ โอเคครับ ก็อันนี้นักเตะ Arsenal ที่ตั้งขายนะตอนนี้นะครับ จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูคะแนนผู้นำ week นี้นะครับ ก่อนละกัน week 7นะครับ มาดูคนนี้ครับ โอ้โห แต้ม 2,000 ครับ ได้การ์ด mythic แน่นอนครับนี่ครับ แต้ม 2,000 ได้ mythic แล้วก็พันทองครับ และที่สำคัญครับ common หมดเลยครับ การ์ดฟรีหมดเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ที่1 week นี้คะแนนโหดมากครับ เห็นไหมครับ สายฟรีเล่นได้นะ ถ้าทีมดีนะฮะ เห็นไหมฮะ เขาจัดการ์ด common ขาวหมดเลยครับ ได้ 2,000 ครับ นี่แน่นอนครับ ไม่ต้องยังแข่งกับใครนะครับ แล้ว week ที่7เนี่ย อันดับ1ถึง50 มีรางวัลด้วยนะครับ ก็อันดับ1ได้ holo pack นะครับ คนนี้นี่ นอกจากจะได้การ์ดส้มจากรางวัลส่วนตัวแล้ว อาจจะได้ลุ้น รางวัลจัดอันดับที่1ด้วยนะครับ เพราะว่า week เนี้ยตัวคนเติมครับ ไปทุ่ม Arsenal กันเยอะ เดี๋ยวผมจะเปิดคะแนน Arsenal ดูเพราะว่าแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นคนเติมหนักๆคะแนนมันเลยจะหล่นไปข้างล่างพอสมควร เพราะว่า เขาไปลง Arsenal กันเยอะนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ใครที่มีทีมที่เตะ week เนี้ยเป็นการ์ด common โหสบายเลยครับ ดูนี่ครับ สบายกินยาวๆครับนี่ common หมดเลยครับ week นี้ แน่นอนครับ เพราะว่า สายเติม week นี้ <laughs> ไปทุ่มเทกับ Arsenal กันหมดครับ น่าจะแต้มจะหลักไม่ถึงพันด้วยซ้ำครับ ผม ให้การันตีเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยครับยังเป็น common นะครับที่ แต้มดีนะครับ week นี้ เราต้องไปดูทีมงานเติมนะครับ เราน่าสง คือก่อนเริ่ม week เนี่ยเขาบอกว่าผู้เล่นบอกว่าไม่แฟร์เลยกับคนที่มีการ์ด Arsenal เพราะว่าคนอื่นไม่มีการ์ด Arsenal ครับเพราะเขาเปิดไม่ทันกันนะครับ แต่พอผลออกมาครับ ผ้าป่าล่มครับ ตายยกแก๊งครับ <laughs> นี่ครับเริ่มมีโผล่มาแล้วครับ มีนักเตะ Arsenal นะครับ นี่ การ์ดม่วงเริ่มมาแล้วนะฮะ เริ่มดูนะฮะ นี่ฮะ ประตูโดนครับ โอ้โห หนักครับหนัก บอกเลย ก็ถือว่าเป็นสีสันไปครับ ก็ week นี้ก็ การ์ด common นะครับ สามารถเอาชนะการ์ดเติมได้นะครับ นี่ครับ โอ้โห การ์ดม่วง Arsenal ครับ ตายยกตี้ครับ <laughs> แต้ม 900 กว่า เอาเป็นว่า ไม่เสียเวลาครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทิดเมนจะมาเปิดแพ็ค ราคา 3,500 นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าในแพ็คจะมีอะไรเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ช่องทิดเม่นด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทิดเม่นเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ